ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นตาฮักเนาะ เพิ่นเอาเงินมาให้เพิ่นมากันหลายคน เพิ่นก็จับต่อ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 กันคือกวดน้ำนี่ล่ะ <laughs> เป็นตาฮักเป็นตาฮักขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อยากจะฟังเพลงอหย่างเป็นพิเศษของฝนธนสุนทรบ่จ้า มีบออยากฟังเพลงอย่างขอได้เด้อ ถึงแม้ไม่แคร์กันแล้ว รางวัลมาก่อน นักร้องหนาเงิน โอ้ยยี่สิบห้องตามเงินเด้อ อดีตดีๆบางที ก็ลืมไม่ได้ เพราะใจบางใจ มีไว้สำหรับรักเดียว ถูกทิ้งตั้งนานบอกว่าจบกันหลายเที่ยว ใจก็ยังเที่ยว คิดถึงจนต้อง รบกวนโอ้ยขอบคุณค่ะฮะ ไม่คันหมาก อ๋อ เออ อกหักป่ะ ยังยังยังจ้ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แฟนค่ะคนขับรถ คนขับรถคนขับรถ แฟนขับ อ้าวมื้อนี้ค่ะมื้อนี้บอกเลยว่าพี่น้องได้ม่วนกันแน่นอนเลยมื้อนี้เนาะค่ะมีทั้งฝนธนสุนทรน้องอาร์มวุฒิพัฒน์นะคะน้องแป้งนะคะแล้วก็น้องพิซซ่าน้องไดมอนด์นะคะน้องนกน้อยมาไหม <laughs> น้องนกน้อย อ้าวเดี๋ยวฝนลองเพลงนี้ให้แท้เนาะเพลงนี้ลองได้จบเพลงเลยหวังว่าทุกคนคงจะชอบจ้ะใจอ่อนค่ะ